เข้าป่าเห็ดระโงกครับ เอามาแล้วครับพี่น้อง ถือสองดอกครับ แก้วแก้วแก้ว ยอดเลยครับ อืม ครับ เจอแล้วครับโดดๆครับพี่น้อง ดอกเดียวเลยครับบ่มีหมู่มีพวกเลยดอกนี้ เอาเลือกเอาครับ นี่ครับผม สวยงามครับ นี่ครับแล้วก็ปิ้งนะครับ โอ้ อยู่ไหนครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับอีกดอกหนึ่งครับผมโอ้บักใหญ่เลยครับ โอ้ย เอาละครับหาไปหามาที่พวกแกงเลยพี่น้อง นี่ อ๋อครับดี ครับ โอ้บ่มีหมูอีกแล้วครับ ขึ้นโดดๆอีกแล้ว อืม พี่น้องครับผม โอ้ โอ้พี่น้อง เห็ดระโงกใหญ่ครับผม เนี่ยสุดยอดเลยครับ ไปเก็บครับ ถือกระตามา ไปซ้ำนี่แหละครับ หาตัวยังหน่อยครับขาหมานพี่น้องไป ไปหามาพออีกแล้วครับผมพี่น้อง ที่ยังอาวุธผมพร้อมครับ นี่ครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ สองดอก เนียนๆครับผม หลังจากเก็บตัวนี้แล้วผมก็สิปิดคลิปนะครับ สิกลับเอาอาวุธครับพี่น้อง เอาเสียมกับตะกร้าอันนี้ บริถือยังไม่เลยครับเด็ดตะกระทง เห็ดเปล่าๆ มันก็หายากแน่นอนพี่น้องเนาะ ถือยากไปมาลำบากนี่ครับ สวยๆเลย แต่ดอกมันหน่อยครับผม แต่มีแน่นอนครับ มีแน่นอน ปิดคลิปครับกับเปียวเสียมกับกระตามาดีๆครับผม ปึ๊บ สนิมเก็บไว้ก่อนครับ ดอกจุ่มๆ จะพอกันใน อี พี สองครับ ไป